สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวเด่นในรอบเดือนที่เกิดขึ้นในจังหวัดบึงกาฬประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีข่าวที่น่าสนใจมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมและฟังกันอีกเช่นเคยครับ ไปเริ่มกันเมื่อวันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายนิพนธ์คนขยันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาปลองดองสมานฉันท์ของกศน.กลุ่มภูธานีห้าจังหวัดอีสานตอนบนได้แก่บึงกาฬอุดรหนองบัวลำพูเลยและหนองคายณโรงเรียนพรเจริญวิทยาอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬ โดยหวังใช้กีฬาสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นระหว่างผู้บริหารอาจารย์บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนนักศึกษาในหน่วยงานและเชื่อมโยงเครือข่ายในระดับภูมิภาคเกิดผลสัมฤทธิ์ของงานด้านการศึกษา โดยมีการแข่งขันกีฬาห้าประเภทได้แก่ฟุตบอลชายแชร์บอลหญิงเซปักตะกร้อชายวอลเลย์บอลชายหญิงและเปตองชายหญิง โดยมีนักเรียนนักศึกษาของกศน.จังหวัดบึงกาฬอุดรธานีหนองบัวลำพูเลยและหนองคายเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สองพัน คนไปติดตามกันต่อกับจังหวัดบึงกาฬจัดสัมมนาการค้าการลงทุนกับเวียดนามรับอาเซียน เมื่อวันที่สามสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกา ณ โรงแรม The River Hotel อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม นายเทวันสันนิกรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ มอบหมายให้นายวิโรจน์พิเภกพาณิชย์จังหวัดบึงกาฬเปิดอบรมสัมมนาลู่ทางทางการค้าการลงทุนของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่งซึ่งประกอบด้วยห้าจังหวัดได้แก่อุดรธานีเลยหนองคายหนองบัวลำพูและบึงกาฬกับจังหวัดกวางบินและจังหวัดกวางตรีประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและส่วนเอกชนที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยนักธุรกิจในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่งเข้าร่วมสัมมนา ซึ่งได้รับเกียรติจากนายเวียนฮิวดินกงสุลใหญ่สถานกงสุลใหญ่เวียดนามณจังหวัดขอนแก่นมาบรรยายในหัวข้อโอกาสการค้าการลงทุนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยในเวียดนามกลาง ไปติดตามกันต่อครับเมื่อวันที่ห้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงแรมมงทานกวางบินจังหวัดกวางบินประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนายเทวันสันนิกร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนำทีมหัวหน้าส่วนราชการภาคธุรกิจภาคเอกชนนักธุรกิจกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่งซึ่งประกอบด้วยห้าจังหวัดได้แก่อุดรธานีเลยหนองคายหนองบัวลำพูและบึงกาฬเปิดการค้าการลงทุนพบปะนักธุรกิจของจังหวัดกวางบินประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม โดยรับการต้อนรับจากนายทานวันตวนรองเจ้าเมืองกวางบินและนักธุรกิจเมืองกวางบินอย่างอบอุ่นพร้อมกันนี้ทางกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่งได้นำสินค้าโอท็อปเด่นของแต่ละจังหวัดไปจำหน่ายด้วย ต่อจากนั้นในวันที่หกสิงหาคม สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงแรมไซง่อนดงฮา จังหวัดกวางตี ประเทศสาธารณสังคมนิยมเวียดนาม ได้มีการเปิดเจรจากับนักธุรกิจของจังหวัดกวางตี ได้รับการต้อนรับจากรองผู้ว่าเมืองกวางตรีและคณะอย่างอบอุ่น และนำสินค้าโอท็อปเด่นของแต่ละจังหวัดไปจัดแสดงด้วยเช่นเดียวกัน โดยรับความสนใจจากนักธุรกิจของทั้งสองเมืองเป็นอย่างมาก ต่อกับการเปิดศูนย์ One Stop Service ขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวที่จังหวัดบึงกาฬ เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา ที่ห้างสยามแมคโคร อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ นายธวัชชัยลักขนาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานเปิดศูนย์ One Stop Service ขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว ซึ่งจัดขึ้นเป็นรอบที่สองตามนโยบายของคสช โดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดบึงกาฬ ได้จัดให้เป็นศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จ หรือ One Stop Service ระหว่างวันที่ สี่ สิงหาคม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยได้จัดเจ้าหน้าที่มาประจำจุดให้บริการ ตั้งแต่กรอกเอกสาร ตรวจร่างกาย ทำบัตรประจำตัวแรงงานต่างด้าว ซึ่งจังหวัดบึงกาฬมีแรงงานส่วนใหญ่เป็นแรงงานชาวลาว และชาวพม่าทั้งชายและหญิง เข้ามาทำงานบริการ ในร้านอาหารเครื่องดื่ม และโรงงานภาคการเกษตร ไปติดตามกันต่อครับเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา ที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลบึงกาฬ นายชลธรผาโคตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ ได้นำข้าราชการพ่อค้าประชาชนนักเรียนนักศึกษา ร่วมกันทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์จำนวน แปดสิบสอง รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหา และร่วมกันน้อมจิตอธิษฐาน ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงดังเดิม โดยพิธีทำบุญตักบาตรครั้งนี้ มีประชาชนเป็นจำนวนมาก ร่วมทำบุญตักบาตร จากนั้นเวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องประชุมคอนเวนชั่นฮอลล์ นายชลธรผาโคตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ พร้อมด้วยข้าราชการ ศาลอัยการตำรวจทหาร พนักงานรัฐวิสาหกิจ พ่อค้าและประชาชน ร่วมกันประกอบพิธีเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ แปดสิบสอง พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยร่วมลงนามถวายพระพร และกล่าวสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ นอกจากนี้ยังกล่าวคำสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคล โดยการจัดพิธีในครั้งนี้มีข้าราชการเข้าร่วมแสดงความจงรักภักดีจำนวนมาก หลังจากนั้นได้มอบโล่ให้กับแม่ดีเด่นจำนวนเจ็ดคน และสตรีดีเด่นอีกหนึ่งคน และหลังจากนั้นเวลา สิบนาฬิกานายชลธรผาโคตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานเปิดงานเกษตรรวมใจบริการประชาชนเทิดไท้องค์ราชินี ภายใต้โครงการเกษตรสมานฉันท์ ร่วมกันพัฒนาตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ สิบสอง สิงหาคม ณ ลานจอดรถโรงแรมโนวัน อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ พร้อมกันนี้ได้มีการมอบเอกสารสิทธิ์ที่ทำกิน สปก สี่ศูนย์หนึ่ง ให้เกษตรกรอีกด้วย จากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานายชโลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์วรุณพันธ์ผาโคตรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬหัวหน้าส่วนราชการคณะเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬเดินทางมาจัดกิจกรรมเลี้ยงอาหารกลางวันพระราชทานแก่ผู้ต้องขังหญิงจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคนณเรือนจำจังหวัดบึงกาฬตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทานสู่ภูมิภาคเจ็ดสิบหกจังหวัดเพื่อนำเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาส สิบสอง สิงหามหาราชินี จากนั้นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องคอนเวนชั่นฮอลล์โรงแรมเดอะวัน อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ นายชลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานนำข้าราชการพ่อค้าประชาชนนักเรียนนักศึกษาและกลุ่มพลังมวลชนพร้อมใจสวมใส่เสื้อสีฟ้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนชัยถวายพระพรเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สิบสอง สิงหามหาราชินีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พิธีเริ่มจากผู้แทนส่วนราชการต่างๆนำพานพุ่มดอกไม้ถวายสักการะหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬประธานในพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มดอกไม้จุดเทียนชัยถวายพระพรและนำไปจุดต่อให้กับผู้ร่วมพิธีกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลจบแล้วผู้ร่วมพิธีร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชาเป็นอันเสร็จพิธี ไปติดตามกันต่อกับการจัดมหกรรมรวมพลคนกองทุนแม่ของแผ่นดินรวมใจเทิดไทยราชินี เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกานายเทวันสันนิกรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยผู้นำชุมชนประชาชนในจังหวัดบึงกาฬจำนวนกว่า ห้าร้อย คน จัดมหกรรมรวมพลคนกองทุนแม่ของแผ่นดินรวมใจเทิดไทยราชินีสามัคคีทั้งแผ่นดินขึ้นที่ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตอำนวยศิลป์อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬในโอกาสนี้ได้มอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับผู้นำหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินที่มีการบริหารจัดการดีเด่นระดับ เอ จำนวน สิบห้า กองทุนและมอบเข็มตาสัญลักษณ์กองทุนแม่ของแผ่นดินสำหรับหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินและหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวม หนึ่งร้อยสอง กองทุน ติดตามกันต่อกับการรวมพลังปลูกป่าทดแทนพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูลังกา เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกานายชลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานพิธีเปิดโครงการปลูกป่าทดแทนในเขตพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติภูลังกา อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬตามโครงการรวมพลังปลูกป่าทดแทนเพิ่มพื้นที่สีเขียวโดยมีพันโทคทาสิทธิ์เสียงอ่อน เสนาธิการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดบึงกาฬนายสว่างเฟืองกระแสผู้ในการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบนายนิวัฒน์โคสิตาภานายอำเภอเซกาเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เซกาผู้นำท้องถิ่นประชาชนนักเรียนนักศึกษาชาวอำเภอเซกากว่าพันคนเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงที่บริเวณหน้าวัดถ้ำพวงบ้านนนชมพูตำบลโพหมากแข้งอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ โดยได้ร่วมกันปลูกต้นไม้สำคัญที่มีค่าได้แก่ต้นมะค่าต้นไม้แดงยางนาชิงชันและพยุงเนื้อที่สามสิบไร่บนแปลงยางพาราที่เจ้าหน้าที่ทำการรื้อทำลายมาก่อนหน้านี้ซึ่งถูกราษฎรบุกรุกเพื่อแผ้วถาง ขยายพื้นที่ทำการเกษตรในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติภูลังกา ไปติดตามกันต่อครับเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเวลา สิบสามนาฬิกาที่หนองยองบ้านสุกแวงหมู่ที่สองตำบลหนองยองอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬนายชลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนานาชนิดกว่า ห้าแสนห้าหมื่น ตัวเพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำที่มีอยู่ตลอดจนเป็นการปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนได้รักษาระบบนิเวศโดยการปล่อยพันธุ์ปลาให้กลับคืนสู่ธรรมชาติและเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษาในเดือนแห่งวันแม่ ไปติดตามกันต่อกับการปลูกหญ้าแฝกเพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำเฉลิมพระเกียรติ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาที่ริมหนองหิ่งบ้านหนองหิ่งตำบลท่ากกแดงอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนายชลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรณรงค์ปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษามหาราชินี ที่สถานีพัฒนาที่ดินบึงกาฬร่วมกับอบต.ท่ากกแดงจัดขึ้น เพื่อเป็นการสนองพระราชดำริในการใช้หญ้าแฝกอนุรักษ์ดินและน้ำกรมพัฒนาที่ดินจึงได้ดำเนินโครงการปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติเพื่อรณรงค์ส่งเสริมและขยายผลให้ประชาชนปลูกหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำและนำหญ้าแฝกไปใช้ประโยชน์ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อไป หลังจากนั้นนายชลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีเปิดและส่งมอบโครงการแหล่งน้ำชุมชนระบบท่อส่งน้ำเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำฝายน้ำล้นพร้อมระบบท่อส่งน้ำณบริเวณหนองหิ่งบ้านหนองหิ่งอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬโดยสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดบึงกาฬสำหรับโครงการพัฒนาแหล่งน้ำชุมชนในพื้นที่ตำบลท่ากกแดงบ้านหนองหิ่งหมู่ที่สามตำบลท่ากกแดงอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬเป็นการก่อสร้างระบบท่อส่งน้ำความยาว สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับเพื่อใช้ประโยชน์ในพื้นที่การเกษตรในที่ประมาณพันไร่เพื่อการอุปโภคบริโภคจำนวนร้อยครัวเรือนซึ่งทางอบต.ท่ากกแดงเป็นผู้ดูแลเรื่องการจัดสรรเกษตรกรเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่และได้รับการสนับสนุนทางวิชาการจากสถานีพัฒนาที่ดินบึงกาฬ ไปติดตามกันต่อกับการจัดโครงการยุติความรุนแรงต่อเด็กและผู้หญิงเพื่อสังคมปลอดภัยไร้ความรุนแรงเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา นายชลธร ผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬผู้ช่วยศาสตราจารย์วรุณวรรณ ผาโคตรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานพิธีเปิดโครงการชุมชนปลอดภัยไร้ความรุนแรงต่อผู้หญิงและเด็ก โดยมีผู้นำชุมชนแกนนำสตรีหรืออาสาสมัครในชุมชนนักเรียนนักศึกษาและผู้แทนองค์กรภาครัฐภาคเอกชนที่ดำเนินการในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬกว่า ห้าร้อย คนร่วมพิธีณ ห้องประชุมอาคารหนึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีวิทยาเขตบึงกาฬ และเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายธวัชชัยรักขนามรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ช่างประจำชุมชนเทิดไทยองค์ราชันเนื่องในโอกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุ แปดสิบหก พรรษาณ องค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้าอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬโดยมีการมอบประกาศนียบัตรแก่ช่างที่ผ่านการอบรมและมอบเครื่องมือช่างเพื่อใช้งานประจำศูนย์ช่าง โดยศูนย์ช่างประจำชุมชนเทิดไทยองค์ราชันจะให้บริการประชาชนในราคาที่เป็นธรรมอันเป็นการช่วยเหลือชุมชนในการลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งจะส่งผล ต่อระบบเศรษฐกิจในชุมชนที่ดีตลอดจนเป็นกิจกรรมคืนความสุขแก่ประชาชนตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและจังหวัดบึงกาฬ ไปติดตามกันต่อครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกานายชลธร ผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนำคณะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาพสวจังหวัดบึงกาฬออกให้บริการตรวจรักษาโรคแก่ประชาชนที่โรงเรียนบ้านโคกสำราญพรสวรรค์หมู่หกตำบลชมพูพรอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬเพื่อตรวจรักษาและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนในถิ่นทุรกันดารซึ่งอยู่ห่างไกลการคมนาคมโดยให้บริการด้านการรักษาพยาบาลการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคบริการด้านทันตกรรมและได้อบรมให้ความรู้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพให้กับกลุ่มเสี่ยงนอกจากนี้ ก็ยังได้เปิดศูนย์รับบริจาคโลหิตโดยเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬจากนั้นนายชลธร ผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือจำนวนหนึ่งตัวเพื่อมอบให้กับเกษตรกรอำเภอศรีวิไลณโรงเรียนบ้านโคกสำราญพรสวรรค์ตำบลชมพูพรอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนมาร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยหลังจากนั้นนายชลธร ผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเดินทางไปเป็นประธานเปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน โดยได้นำหน่วยงานราชการในจังหวัดบึงกาฬกว่า สามสิบ หน่วยงานออกมาให้บริการประชาชน ณ โรงเรียนบ้านโคกสำราญพรสวรรค์ ตำบลชมพูพร อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ มอบถุงยังชีพแก่ประชาชนผู้ยากจน จำนวนร้อยชุด มอบเงินสงเคราะห์แก่เด็กยากจนจำนวน ยี่สิบ ทุน มอบชุดนักเรียนจำนวนร้อยชุด มอบจักรยานให้กับนักเรียนที่เรียนดีและยากจน ห้า คัน นอกจากนี้ก็ยังได้มอบเสื้อผ้าและกางเกงแก่ประชาชนร้อยคน และมีการจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อป สินค้าชุมชนราคาถูกและอื่นๆอีกมากมาย จากนั้นในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานายจรุธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ พร้อมด้วยนายนพดลจอมเพชร นายอำเภอศรีวิไลลงพื้นที่ตำบลชมพูพร อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ เพื่อมอบถุงยังชีพและเงินช่วยเหลือผู้พิการและผู้ป่วยเรื้อรัง ซึ่งการลงพื้นที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬในครั้งนี้ เพื่อเยี่ยมและมอบถุงยังชีพช่วยเหลือให้แก่ผู้ป่วยและผู้พิการ เพื่อดูสภาพความเป็นอยู่และคำแนะนำต่างๆ ทั้งในการดูแลตนเองความเป็นอยู่ และให้กำลังใจผู้ป่วยและผู้พิการ โดยมีผู้ป่วยและผู้พิการทั้งหมดที่ลงเยี่ยมในวันนี้คือ เด็กหญิงกัลยาโพขี อายุ หก ปี บ้านเลขที่ สองหนึ่งห้า หมู่ สิบสาม ตำบลชุมพร เป็นผู้พิการด้านสติปัญญา ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ จึงได้สั่งการให้ศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดบึงกาฬ ร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ พัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ เข้ามาดูแลช่วยเหลือเป็นการด่วน รายที่สอง นายสุชาติศรีหาหนวด อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ แปด ตำบลชุมพร ซึ่งพิการทางด้านการเคลื่อนไหว ช่วยเหลือตนเองไม่ได้บ้าง แต่ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬจึงได้มอบเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่ง และมอบรถเข็นให้ไว้ใช้อีกหนึ่งคัน พร้อมแนะนำให้ทำการกายภาพบำบัดเป็นประจำทุกวัน ไปติดตามกันต่อนะครับ กับจังหวัดบึงกาฬเปิดการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระดับจังหวัด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ที่ลานกีฬาโรงเรียนศรีวิไลวิทยาคม อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ นายจรุนแสนพิมพ์ รองนายกอบจ.จังหวัดบึงกาฬ ในฐานะอุปนายกสมาคมกีฬาจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานเปิดการแข่งขัน วิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระดับจังหวัด เพื่อหาทีมชนะเลิศชายหญิงอายุไม่เกิน สิบสอง ปี เพื่อเป็นตัวแทนระดับจังหวัด เข้าแข่งขันวอลเลย์บอลของบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทย โดยมีนายสมเจตรัฐา ตัวแทนบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทย ร่วมเป็นพยานในการเปิดงาน และคณะกรรมการจัดการแข่งขัน คณะนักกีฬาวอลเลย์บอลเข้าร่วมจำนวนมาก ไปปิดท้ายสรุปข่าวเด่นรอบเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับผบ.กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย กองพลทหารราบที่สาม นำผู้ว่าตำรวจสรุปผลการปฏิบัติงานของกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดบึงกาฬในรอบสามเดือนหลังคสช.เข้าบริหารประเทศ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องประชุมชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬ พลตรีศักดาเปรุนาวิน ผบ.กองกำลังรักษาความสงบ กองพลทหารราบที่สาม เป็นประธานการสรุปผลการปฏิบัติงานของกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดบึงกาฬ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ ข้าราชการทุกภาคส่วนร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง พลตรีศักดากล่าวว่าในภาพรวมของจังหวัดบึงกาฬมีความสงบเรียบร้อย ความเคลื่อนไหวทางการเมืองสามารถควบคุมการปฏิบัติได้ ไม่มีเหตุการณ์ต่อต้านการปฏิบัติงานของคสช.แต่อย่างใด แกนนำมวลชนยุติความเคลื่อนไหว และประชาชนให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมตามแนวทางปฏิรูปประเทศตามโรดแมปของคสช.เป็นอย่างดี โดยมุ่งเน้นบูรณาการการปฏิบัติงานร่วมสามฝ่าย ร่วมด้วยการประชุมและกำหนดทิศทาง การดำเนินการระดับนโยบายที่เป็นเอกภาพ ใช้งานด้านกิจการพลเรือนในลักษณะการปรับทุกข์ผูกมิตร ด้วยการจัดชุดปฏิบัติการมวลชน และหมอเดินเท้าเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ บังคับใช้กฎหมายปกติเป็นไปอย่างยุติธรรม ใช้อำนาจกฎอัยการศึกเฉพาะกรณีที่จำเป็นเท่านั้น ตลอดจนมีการพบปะประสานงานระดับนโยบายอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง ทำให้การปฏิบัติงานร่วมกันสามฝ่าย ตั้งแต่ระดับตำบลและอำเภอ เป็นไปในทิศทางเดียวกัน และบังเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม รวมทั้งประชาชนมีความเชื่อมั่นศรัทธา ในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐมากขึ้นเป็นลำดับ และได้รับความร่วมมือจากประชาชนทุกหมู่เหล่าเป็นอย่างดี แล้วกลับมาพบกับสรุปข่าวเด่นได้ใหม่ในเดือนหน้า สำหรับในวันนี้สวัสดีครับ